กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
รู้ก่อนที่ฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจากไปถึงเธอ ฉันก็คือคนที่มีแค่ใจ ที่รักเธอได้เสมอ ทั้งรู้ว่าเธอไม่เคยลืม
อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มี แฟน
เอ หรือบี ยกครับ ยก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  ยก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 เอ พอแล้วผมสงสารน้องผม เออ
พอแล้วพอแล้วสบาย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 
มีมองมีมอง มีมองมีเชิญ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 
โอเคครับเชิญ
เอาน่ะถือว่าจริงๆแล้ว
ถืออย่างน้อยถือว่าโชว์คุณสนุก
ถ้าเป็นมวยนี่ถือว่าใจสู้มาก
โอ้
อ
นะ
โหนี่
่าต่อยแหลกอ่ะต่อยแหลกอ่ะ
เออเอาดิ
ออกออกอาวุธอุตลุดเลยออกอาวุธแบบผิดถูกไม่ว่าชนะใจคนดู
ขึ้นมาต่อยแหลกอ่ะ
ชนะใจคนดูชนะใจคนดูเมื่อกี้พี่ดาวเขาชอบมากนะแซค
ครับ
ครับ
เพลงนี้แต่งเองป่ะแต่งเองป่ะ
ครับ คนเดียวตั้งพี่เบิร์ดเพลงพี่เบิร์ดเขา
ก็ไม่อยากให้มันใกล้เคียงต้นฉบับครับผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเขาเรียกว่ายิบตา
เนี่ยสู้ยิบตาสู้
อ่า
ครับ
ยิบตา
ยิบตา
ความเป็นศิลปินในตัวครับอะไรก็
ได้อยู่ได้
ต้องทำให้ออกมาให้ สมกับที่ทำได้เต็มที่เท่น
สู้ไม่ได้แต่มวยเทเทนพี่มวยเทเทน
อ่า ก็ถือว่าถือว่าได้ได้ได้กลิ่นของพี่ไหมไทย
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ครับ
ยังอยู่ในคอนเซปต์อยู่
โอเค
ส่วนพี่หนุ่มมิเตอร์ก็ โอ้ยไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
<laughs>
แต่ว่าแซกวันนี้ประสบความสำเร็จสองอย่าง
คือ
อย่างแรกคือ หนีพี่เบิร์ดแบบสบายๆ
น่า
อัตโนมัติเลยครับ
เอาไม่เหมือนไงพี่เอาเอาไม่เอาหนีพี่เบิร์ดใช่ไหมล่ะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่แซกบอกไว้ว่าวันนี้มาเอาฮานั่นก็คือยอดเยี่ยม
จริง
เอาจริงๆอ่ะ
entertain สุดๆสุดๆใช้ได้เนาะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะสู้เราก็ต้องมีมีดีอย่างอื่นออกมางัดออกมาให้เห็นนะครับ
อ่า
ครับ
แพ้ก็แพ้ประทับใจ
นี่
นะครับแล้วก็สามารถจะไปโชว์ได้ด้วยวันนี้ครับเอาไปโชว์ได้ด้วยนะครับฮาครับได้ฮาแชมป์ฮาวันนี้พี่ให้นะครับแต่ว่าอย่าอย่า ซื้อแผลเรื่องอาจารย์นี่ยกไว้เลยครับเอาไว้เลย
ซื้อแผลก็ยกไว้โอเคครับขอเป็นไง
ครับ
ชมลูกชายหน่อยชมลูกชายหน่อยเออ
แซกทำทำ แซก แม่มองตรงเลยนะวันนี้แซกทำแม่ตะลึงมากเลยนะ
นี่
พอแซกร้องจบปุ๊บนะถ้าเกิดเป็นการแข่งขันกีฬานะอยากจะตัดสินด้วยภาพถ่ายเลยอะ
โอ้เหรอ
คืออยากจะดูแต่ภาพอะไม่อยากฟังเสียงคืออยากจะดูแต่ภาพอะไม่อยากฟังเสียงอะ กูอยากดูภาพอย่างเดียว
อ่ะแต่เขาสู้ใจขาดพะล่ะ
ถ้าเป็นรางวัลพิเศษนะ
ครับ
entertain เนี่ยต้องได้ขวัญใจช่างภาพอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ต้องได้เลย เออเออ
ต้องให้เขา popular vote อะไรเงี้ยได้เลยอะแซกอะไรเงี้ยโอ้นี่หนูทำออกมาแล้วแบบเรียกรอยยิ้มพวกเราได้เลยอะ
เออ เออ
เนาะยังไงก็น่ารักอะแซกอะลูก
มาเชิญซาร่า
เหมือนที่ทุกคนพูดเลยคือคุณมีความเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ในตัว ในการที่จะแบบ
นี่ entertainer นะเอ
entertainer คือเราคือคุณไม่ต้องทำอะไรมันก็สนุกแล้วอ่ะไม่ต้องร้องก็ได้
อ ใช่
เอาจริงๆว่า
ผมก็ไม่อยากร้องแหละครับ ครับ
ปล่อย
ถ้าผมร้องคู่แรกผมอาจจะทำได้ดีกว่านี้ครับผม
อ่า
แต่ผมเห็นผู้ต่อสู้ผมผมเห็นผู้ต่อสู้แล้วเฮ้ยเอายังไงก็เอาไปเลย
ใจไม่แป้ว
ก็คือแต่ก็เนี่ยก็คือแสดงถึงสปิริตของคุณไงต่อให้คุณจะเจอคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวขนาดไหน
เออ
บางคนก็อาจจะท้อยกเลิกแล้วก็ไม่แสดงให้เต็มที่
นี่
แต่คุณไม่มีอะไรจะเสียจริงๆ
นี่
ครับ
เวทีนี้ก็เลยทำให้คุณ
อันนี้ชมหรือว่าทับถมผมนะ
ชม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 
ชมชม
ครับ
อยู่ว่าคุณเป็นคนมีสปิริต
ชม ใช่ก็คือเราก็ดีใจแล้วก็มีความสุขกับการได้ดูโชว์คุณตลอดเวลาอยู่แล้ว
นะ
ไม่เคยรู้สึกผิดหวังกับการได้ดูแซกไม่ว่าจะร้องเพลงแบบไหนมากก็ตามให้ฉันได้เจอรักจริงเสียทีนะชอบมากตอนนี้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เฮ้ย เออ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
เราจะข้ามห้วยอยู่แล้ว
นี่เว้ยตัวนี้ให้ฉันได้เจอรักจริงๆเสียที
ชอบชอบชอบท่อนนี้ชอบท่อนนี้ขอบคุณมากนะคุณแซค
ไม่ฟังแผ่นไหนมา
เปล่าเขาบอกแล้วเขาเจตนาที่จะไม่ให้เหมือนแบบพี่เบิร์ตเออแม้กระทั่งเนื้อด้วยเขาก็จะแบบคิดของเขาออกมาว่าเขาจะดัดแปลงยังไงซึ่งผมต้องบอกว่าต้องต้องชม
ไม่เหมือนเนี่ย
จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่มีอะไรดีนะมีอะไรดีอยู่เยอะมาก
ครับ
อย่างแรกก็คือเสียงอาจจะไม่ได้เหมือนแต่สำเนียงร้องกับสำเนียงอีสาน
ครับ
อันนี้ก็ใกล้เคียงอยู่กับการเต้นซึ่งมันทำให้เรารู้ว่าถ้าไหมไทยขาดเต้นมายืนร้องเฉยๆมันก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าข้อผิดพลาดที่มีอาจจะเป็นเรื่องความเพี้ยนอาจจะเกิดว่าเขาเขาอยากจะ
ดัดดัด
ระหว่าง ใช่ระหว่างร้องไปฉันก็จินตนาการไปไอ้ตรงนี้ฉันก็จะอย่างนี้มันก็เลยมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ไปเจ้าดัดโน้ต ดัดโน้ตไป ใช่ใช่
เกิดจากการดีไซน์ครับดีไซน์
เจอกัน
อ่าเป็น
แล้ว
ดีไซน์
เรื่องของการดีไซน์
แต่ข้อแต่ว่าข้อดีเยอะกว่า
เออ
อ่า
ไม่ไม่ดีอยู่แค่สองอย่าง
คือ
ไม่เหมือนไหมไทยแล้วก็ไม่เหมือนเพลงคนไม่มีแฟนแค่นั้นเอง
ฮะ เออใช่ แต่ผมอาจจะบอกว่าด้วยความที่เราเป็นนักร้องเนี่ยผมจะบอกว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยทุกคนจะมีความหวัง
อืม
แม้กระทั่งแซกเองก็จะออกมาด้วยความหวังมันจะมีพลัง ระหว่างที่นั่งอยู่ข้างหลังแล้วได้ฟังหนูมิเตอร์ร้องแล้วผมว่าเขาคงหมดหวัง
ความหวังเรื่อง
แต่เขาก็ยังออกมาเออแต่เขายังออกมา perform เต็มที่
อ่า
ต้องบอกว่านี่คือสปิริตจริงๆครับ
ครับ
ครับผมวันนี้แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแซงด้วย
ครับผม
ขอบคุณครับทางด้านนู้น
เชิญครับ
แต่ผมบอกว่าคนต่อไปพี่ดู
อาวุธลับจริงๆของพี่กิ๊กที่ซ่อนอยู่
โอ้โห
จะถูกนำออกมาใช้
ผมบอกว่าตัวนี้ไม่เหมือนให้เหยียบติ๊กชีโร่ติ๊กชีโร่นี่ยังบอกโอ้โห น้อง
ไปพบจานสุดท้ายของเรา
ท่าน เฮ้ เฮ้ เฮ้สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิทย์เชิญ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 
เหมือนด้วย เหมือนด้วยแดนด้วยแดนด้วย
แดนด้วย
ครบเครื่อง
แน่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 
ครบเครื่องอันนี้ครบเครื่อง
รุ่นน้องไงรุ่นน้องไงรุ่นน้องไง
รุ่นรุ่นรุ่นสามรุ่นสามครับ
อ่า
สายแดนเหมือนกัน
โอ้โหนี่เต้นเก่งมาก
อ่า
แต่ว่าเป็นเป็น เอ เอฟ ผู้หญิงที่เต้นเก่งที่สุด
นี่ เต้นเรื่อยเปื่อยเต้นเรื่อยเปื่อยไม่ไหนเต้นก็จะเต้น
ก็เป็นคนแบบนี้มานานแล้วป๋า
ดูดู
น้องเป็นคนนี้มานานแล้วฮะ
สุดยอดคิดถึงมากพี่วิทย์พี่วิทย์ก็เป็นไอดอล
ดูทีวีสิลูกดูทีวี
พี่วิทย์พี่วิทย์ก็เป็นไอดอล
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
พี่วิทย์ก็เป็นไอดอลเรื่องเต้นเหมือนกันค่ะก็ดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่วิทย์แล้วก็ชื่นชมผลงานตอนนี้ก็ยังแบบ
ตอนนั้น
ใช่สนุกมาก
เดี๋ยวมาดูพี่วิทย์เนี่ยเขาเป็นขวัญใจของพวกเรา
บอกเลยว่าเตรียมยกเลย
ใจเย็นใจเย็น
คือคุณวิทย์เรื่องการเป็นติ๊กของคุณเนี่ยเป็นพี่ติ๊กเนี่ยไม่เราไม่สงสัยแต่ตอนนี้เราโจทย์ยากกว่าเดิมเราเอาเพลงพี่เบิร์ดให้คุณร้อง
ยากมาก
และคุณเห็นแล้วใช่ไหมคุณฟังคุณหนูพวกร้องมายัง
ก็ตอนที่ sound check ก็จะบอกกับวินเลยว่าเออพี่พี่หนูเอาแชมป์ไปเถอะร้องขนาดเนี้ยพี่แจ้มาบอกพี่แจ้สวัสดีครับ
ไม่เมื่อกี้ผมจะบอกว่าแซคชุมแพออกมากรรมการนะฟังนะเฮ้ยเพลงพี่เบิร์ดดีกว่าแต่ใครร้องวะแต่ใครร้องวะ
ครับผม
อันนี้กรรมการเซอร์ไพรส์เหมือนกันเฮ้ยนี่เหมือนเพลงพี่เบิร์ดแต่ไม่ใช่พี่เบิร์ดใครร้องวะ
เดี๋ยวดูวิทย์เดี๋ยวดูวิทย์ว่าจะ
ตอนนี้คุณต้องร้องเพลงของพี่เบิร์ดให้กรรมการคิดว่าเฮ้ยนี่ติ๊กชิโร่ร้องนี่หว่า
ยากมาก
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแลบเป็นจอนอีกนะ
ตอนไหนวะ
คราวที่แล้วก็มาเป็นจอนไง
ไปแล้วมามาพี่จอน
แล้วมาบอกว่า
จอน
ผมผมเนี่ยชอบจอนมาก
เขาเนี่ยนะตอนนั้นนะมาเป็นจอนเขาพูดอย่างนี้ ผมเนี่ยนะติดตามจอนมาตลอดเวลาตอนมาติ๊กผมรักพี่ติ๊กมาก
ไม่คืองี้ป๋าเดี๋ยวอธิบายก่อน บอยแบนด์บอยแบนด์ที่เล่นดนตรีจริงๆเนี่ยผมว่าในประเทศไทยหนึ่งเดียวคือนูโว
นู
แล้วก็ตอนนั้นผมก็ฟังเพลงพี่จอนไม่เป็นไรเลยตั้งแต่ตอนตั้งแต่ป หก อ่ะจะขึ้นม หนึ่งอ่ะแล้วก็คือผูกพันกับนูโวมาตลอดแต่ว่าถ้าถ้าสายที่แบบชอบจริงๆคือเราชอบไมเคิลแจ็คสันเราชอบพี่ติ๊กชิโร่
เลยมาติ๊กชิโร่
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะไมเคิลเพราะไมเคิล
แต่ตอนนี้นะพี่หนูนะพอบอกว่าเฮ้ยเห็นเป็นวิทย์แล้วมาเงาเสียงติ๊กหนูก็หนาวเหมือนกันนะตอนนี้นะ
ใช่เพราะเขาเหมือนมาก
เหมือนนะเขาเขาบอกเฮ้ย
แนวเขาเลย
แนวเขาเลย
ทางเขาเลยเหมือนเข้าทางเลย
เขาทางเขาอยู่แล้ว
พี่หนูบอกว่าพี่หนู
มากอยากฟังแบบเวอร์ชันพี่ติ๊กมากเพราะว่าพี่เพราะว่าพี่วิทย์จะไม่ใช่แค่ร้องแค่เวอร์ชันพี่ติ๊กนะคะแต่เขาจะเต้นเป็นไมเคิลแจ็คสันด้วย
เฮ้ยเขา popping เขา popping
เออเขา popping ด้วย popping เวลาแบบเวลาเตาร้อนๆปิ้งมันเลยอย่างนั้นนะปิ้งมันเลยอย่างนั้นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนละปิ้งแล้ว
popping popping ไงมีปิ้งปิ้ง
ปิ้งอร่อยมาก
โอ้โห
รอตรงนี้
แอดกำลังจะอยากกินขนมวิ
ขนมอะที่นั่นอร่อยมากครับที่มา
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
ครับ
เฮ้ยอร่อย
ก็ก็ตอนนี้ก็มีขายในออนไลน์เพราะว่าตอนแรกจะเปิดร้านแต่ว่าเจอโควิดก่อน
ออนไลน์ดีแล้วตอนนี้
ใช่ครับชื่อชื่อร้านเมลเมลอินครับ
สั่งที่ไหนนะสั่งที่ไหนนะ
เข้าไปใน ไอ จี เลยครับพิมพ์คำว่า เมลอินคือ M E L T แล้วก็ I N
ไอ้คาราเมลคอนเฟกเขาเนี่ยอร่อย
ใส่ใส่นมกินเป็นซีเรียลเลย
ครับ
อร่อย
โอเคเอาล่ะวันนี้
เพลงที่คุณจะเจอ
คือเงียบเงียบคนเดียว
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบคนเดียว
ว่าได้นะ ผมว่าร้องเสียงพี่ชิโร่ก็ได้อยู่นะเออ
ดีเลือกเพลงดีด้วยเพราะมาก
เพลงอะไร
พวกเราต้องอยู่ไหมครับ
อยู่สิเราจะไม่อยู่ทำไม
เห็นเพลง
เขาอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
อ๋ออยากอยู่เงียบคนเดียว
โอ้โหพี่ดาว
สุดท้ายแล้วยานัดไม่เข้าสักหลอกเลยยานัดไม่เข้าสักหลอกเลย
โอเคคุณหนู
คุณหนูจะนั่งรอ
นั่งนั่งรอดูโชว์ของวิทย์ก่อนดูซิว่าเขาจะขนาดไหนนะคุณหนูนะดูนะฮะ เงาเสียงติ๊กชิโร่คุณวิทย์นะครับวันนี้ร้องเพลงพี่เบิร์ดครับเงียบเงียบคนเดียว
<laughs> อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหาไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆ ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยังเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง นะ อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง แล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
โอ้ ยโอ้ยคุณหนู
โอ้โห
คุณหนู โอ้โห เฮ้ย
โอ้
performance performance นี่สุดยอดเลยนะโอ้ยอดเลยอ่ะขนลุกตั้งแต่หัวแม่มาอีกแล้ว
เฮ้ยคุ้มค่าแก่การดูอย่างยิ่งเลยครับ
ถือว่าคู่นี้เป็นคู่ชิงที่โอ้โห
คู่ในฝัน
คู่ในฝันเลยคู่ในฝันเลย
สุดยอด
ใช่ครับ
นั่งฟังอยู่ไม่เป็นไง
โอ้โหสุดยอดนึกพี่ติ๊กร้อง
นึกว่าติ๊กร้องเลย
หลับตาในพี่ติ๊ก
โอ้โหแต่ตอนนี้ครับตู้จาก เอ เอส ห้า จี นะฮะเหลือตู้หนึ่งและตู้สามยังเดาไม่ออกว่าใครจะโดนใครจะได้เชิญนะคุณ
เชิญนะ
คุณหนูครับตู้หนึ่งนะคุณวิทย์ตู้สามครับ
หนึ่ง
คุณหนูนะฮะตอนนี้เป็น A อยู่ในตู้ของ เอ เอส ห้า จี ตู้หนึ่งครับ
และคุณวิทย์เป็น B นะครับ
เป็น B อยู่ในตู้ เอ เอส ห้า จี ตู้สามนะฮะตรงนี้อยู่ที่คณะกรรมการนะครับห้าเสียงนี้ใครมากชนะนะครับ A หรือ B A หรือ B ครับพร้อมครับ ยกครับ ยกครับครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มี อะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ
ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว
ตรงนี้อยู่ที่คณะกรรมการนะครับห้าเสียงนี้ใครมากชนะนะครับ A หรือ B พร้อมครับ ยกครับ ยกครับครับ ยกครับ ยกครับครับ ยกครับ ยกครับครับ เบ เบให้เว้นนะเบ โอ้ เบ โอ้ สามต่อสอง สามต่อสองสามต่อสองโอ้โห สามต่อสอง
แต้มเดียวสูสีมาก
สูสีมาก
เสียงแตกกรรมการ
เสียงแตกเลยกรรมการ
คือออกทางไหนก็ได้ครับเพราะว่าดีทั้งคู่ดีทั้งคู่ดีจริง
เก่งทั้งคู่นะผมบอกโอ้โหวันนี้ผมประทับใจมาก
ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกประทับใจมากวันนี้
มากมาก
นะฮะอ้าวเชิญ
ก่อนอื่นต้องกราบขออนุญาตในเรื่องของการตัดสิน
คอมเมนต์นะนะ
ครับ
เพราะวันนี้นักร้องเก่งเหลือเกิน
ครับผมจริงๆแล้วไม่อยากคอมเมนต์อะไรหรอกนะฮะ แต่ในเรื่องของการตัดสินนี่ก็จริงๆก็ เลือกยาก
ครับ
อย่างพี่หนูมิเตอร์นี่ก็คือ พี่แจ้ยังเสียงยังอยู่ในสมองอยู่
ครับ
ด้วยความเป็น นักร้องที่อยู่แนวหน้าแล้วอ่ะ มันจริงๆเลือกใครก็ได้ครับ
ครับครับครับ
แต่ว่ามาเจอ
คุณวิทย์
พี่วิทย์คือทั้งทั้งสองท่านน่ะคำร้องแล้วก็เสียงน่ะคือเป็นตัวศิลปิน
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วแต่นี่ว่าผมอาจจะชอบในเรื่องของลีลา
ครับ
และการ ประดิษฐ์ท่าทางในการร้องในออก แนวเอาไมเคิลมาผสมทำให้มากขึ้นตรงสีสัน
ครับ
แต่ในเรื่องของการร้องผมให้เท่ากันนะแต่ว่า ชอบในเรื่องของการ entertain มากกว่า
ครับ
นะ
ครับ
จริงๆออกใครก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเป็นฟุตบอลหรือกีฬาอะไรก็ตามมวยก็ตามนะอันนี้คือ super big match เลยนะครับไม่ใช่ big match ธรรมดาอันนี้เป็น super big match ที่
ขายบัตรหมดไปสามปีก่อนเนี่ย
เรียกว่าสนามแตก ถ้าตอนคุณหนูออกมาผมยังนึกไม่ออกว่าใครจะมาปราบคุณหนูได้
นี่
ซึ่งโอ้โห ของคุณหนูนั้นก็ไม่มีที่ติอยู่แล้วแต่ว่าคุณวิทย์ก็มี accessory มาช่วย
accessory ของเขานะ
เขาถึงบอกสิบตาเห็นยังไม่เท่าหูฟัง
ก็มาช่วยต่างๆมาช่วยเพิ่มเข้าไปอีกก็เลยทำให้มันยืนยันความเป็นตัวตนของคุณติ๊กความที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแหละที่ทำให้คุณวิทย์เอาชนะใจผม
นะ
ผมอยากให้เป็นเหมือนโอลิมปิกที่บราซิลมีอยู่กีฬาประเภทหนึ่งเหรียญทองว่ายน้ำให้คู่กัน
ได้คู่เลยเหรอ
ได้คู่กันเลย
เพราะอะไรพี่มันแตกพร้อมกันพอดี
เป๊ะเลยตัดสินไม่ได้สุดท้าย
หนึ่งส่วนร้อยอย่างเงี้ยหนึ่งส่วนร้อยวินาทีนะ
ว่ายน้ำโอลิมปิก
โอ้ไม่น่าเชื่อเกิด
ไม่ที่ญี่ปุ่นนะที่ที่บราซิล
อ๋อที่บราซิล
อ่าครั้งก่อนในใจผมให้เสมอนะครับแต่ว่าสุดท้ายต้องเลือกหนึ่งเดียวกันเลยให้คุณวิทย์
ครับ
ครับ
แหมหนูอยากให้แบบมีแบบที่หนึ่งแบบแบบ ด้วยกันต้องคู่สัก
ของร่วมใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวจัดแบบนี้ใหม่จัดแบบนี้ใหม่
เออน่าป่ะนะเออเอาต้องต้องบอกว่าคือ วิทย์หนูก็ชอบนะป่ะนะแต่พี่หนูก็ก็ชอบอะไรเงี้ยหนูก็เลยต้องมาดูที่ความยากเลยอ่ะ
โอ้
เพราะว่าวิทย์กับเสียงพี่ติ๊กอะตั๊กรู้สึกว่าก็ไม่ได้ไกลกันมากเพราะเขาใกล้เคียงกันเสียงวิทย์กับเสียงพี่ติ๊กอะค่ะแต่หนูมิเตอร์แล้วไปแจ้เนี่ยหนูหนูหนูนึกภาพไม่ออกอ่ะ แล้วไหนจะต้องไปร้องเป็นเพลงพี่เบิร์ดอีกแล้วแบบ
ถือว่าให้คะแนนท่ายากเชิญจ้าน้องซาร่า
เอ่อ
นี่ให้เป็นการส่วนตัวไหมเนี่ยเธอ
ไม่ได้ส่วนตัวค่ะหนูมีเหตุผล
อธิบายเหตุผล
มีเหตุผลนะคะในในเรื่องของเสียงร้องอ่ะถ้าจะบอกว่าร้องให้เหมือนพี่แจ้คือเหมือนเลยและพี่วิทย์ร้องให้เหมือนพี่ติ๊กก็คือเหมือนเลย
เสียงร้องเสมอ
เสียงร้องคือเสมอแต่การ perform บนเวทีต้องบอกว่านี่คือการโชว์บนเวทีนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าจะไปแข่งในเรื่องของดนตรีอันนี้จะว่าว่าเออพี่หนูก็น่าจะน่าจะชนะทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของการตัดสินบนเวทีแบบนี้ก็ต้องเป็น perform ที่พี่วิทย์สามารถนำชนะขึ้นไปได้
แต่ว่าแต่พี่ติ๊กอะสไตล์ที่วิทย์ทำมาพี่ติ๊กเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
เหมือนเหมือน
แล้วมึงจะให้พี่แจ้มาเต้นอย่างพี่ติ๊กเหรอ พี่แจ้เขามีอยู่ท่าเดียวปั่นแตงโมอยู่แค่นั้นมึงนั่นน่ะมันสุดเขาแล้ว
เจอคนที่ลืมสัญญา
ก็เนี่ยก็เลยก็คือถ้าเกิดเสมอกันไม่ได้มันก็ต้องเป็นทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทางนี้เขาก็ต้องหากฎเกณฑ์ของเขามา
แต่ถ้าหนูมองว่าพี่วิทย์อะถ้าไปฝึกร้องแบบพี่แจ้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่าพี่วิทย์เขาก็ประสบการณ์อันนี้คือต้องให้ในเรื่องของประสบการณ์แล้วพี่หนูก็เป็นคนประสบการณ์ถ้าจะมาร้องแบบพี่ติ๊กก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่าถ้าสองคนเนี่ยลองร้องแบบพี่ติ๊กสมมติพี่หนูไปร้องแบบพี่ติ๊กพี่วิทย์ไปร้องแบบพี่แจ้อันนี้เราน่าจะมาตัดสินกันอีกทีให้เด็ดขาดได้
คือคู่นี้อย่างที่บอกคืออยากให้เสมอจริงๆแต่ว่าเมื่อต้องเลือก
ถ้าครองแชมป์ร่วมได้แล้วก็อุ้ย
ใช่ใช่สมศักดิ์ศรีคือใครชนะก็ได้ใครแพ้ก็ได้เสมอก็ได้ สมศักดิ์ศรีหมดสำหรับผมคืออย่างนี้ หนูเนี่ยไปถึงความเป็นพี่แจ้ในเรื่องของเสียงและการร้องหรือว่าแกดเจ็ตนะฮะคือรายละเอียดประเดับประดับประดาเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปถึงเก้าสิบเต็มร้อย แต่วิทย์เนี่ยวิทย์เนี่ยไปถึงพี่ติ๊กเนี่ยรวมเรื่องเสียงกับการร้องเนี่ยประมาณแปดสิบเต็มร้อย แต่วิทย์ไปได้เรื่องเต้น
performance
มาชดเชยตรงนั้น
นั่น
แปลว่ามาถึงเก้าสิบพอๆกัน ผมก็เลยเลือกงี้ความเป็นพี่แจ้เพราะว่าผมอยู่กับเพลงพี่แจ้มาตั้งแต่เด็ก
โอโอเค
ผมรู้สึกว่าหนูเป็นพี่แจ้ได้แบบความรู้สึกเลยว่าพี่แจ้ร้องแบบนี้จริงๆแต่ว่าเมื่อกี้ที่รู้สึกกับสำหรับติ๊กคือเรื่องการร้องอ่ะยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ได้ภาพรวมอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมไม่ได้ตัดสินนะครับผมใช้เลือกถ้าตัดสินผมให้เสมอแต่ถ้าให้เลือกผมเลือกหนูครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ แต่วันนี้ถือว่าชนะกันสูสีนะฮะ
ผมว่า
แชมป์ร่วมเลยก็ยังได้
ท่านผู้ชมคงมีความสุขกับตอนนี้มากๆ
ใช่ใช่ชอบชอบชอบ
เป็นโชว์ที่ดีทั้งคู่เลย
แต่วันนี้ถือว่าแพ้ไปนะครับขอบคุณมากครับคุณหนูครับ
ขอบคุณครับคุณหนูปีเตอร์ครับขอบคุณครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอ้โหแชมป์เงาเสียงแชมป์ชนแชมป์ร้องเพลงพี่เบิร์ดนะครับคือคุณวิทย์ครับ
วิทย์พัชรพลแชมป์ชนแชมป์ร้องเพลงเบิร์ดธงชัย
พร้อมกับรางวัลพิเศษของเราครับเตาแก๊สลัคกี้เฟลมครับ
แล้ววันนี้ต้องขอบคุณกรรมการด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้ทำงานหนักเลยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยนะครับแล้วเราจะจบรายการวันนี้ด้วยโชว์พิเศษครับไม่ใช่แชมป์คนเดียวนะครับ
ครับ
ทั้งสี่คนเลย
โอ้
ทั้งสี่คนเลยร้องเพลงพี่เบิร์ดแต่เป็นเสียงตัวเองนะ
เสียงตัวเองเสียงตัวเอง
สี่คนร้องเพลงพี่เบิร์ดเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้มีความสุขมากขึ้นไปอีกก่อนนอนในคืนนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ
ทุกครั้งที่เธอ ปวดร้าว หมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร
จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง
ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคน ที่แท้ยังยิ่งใหญ่ตราบที่ความหวัง ยังไม่จางหายไป เมื่อนั้นใจจะไม่แพ้
และใน วันนี้ เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ
อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใด
จงพร้อมจะอดทน
ก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง
สัปดาห์หน้าเข้มข้นกับการค้นหาเงาเสียงอาจารย์ไข่เมื่อลีหุนหน้า
แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทางสัญจร
มองไปนอกหน้าต่าง
นี่ไง
และเงาเมียเนี่ยเดินยิบยิบ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล
ที่มีแต่คนเสียงเหมือน
ไม่บอกเธอรู้ว่าหรือเปล่า
ร้องเก่งทั้งคู่นะคะ
ไอซ์กับเช้ารวมกันหารสองเนี่ยเป็นอาจารย์ไข่มากกว่า
โลกนี้มันสับสน ผู้คนผู้สา
เรื่องเสียงเหมือนเนี่ยไม่แพ้กันพอๆกัน
แทบจะไม่แพ้เอาเป็นว่าไม่แพ้คือเสมอ
ฝากใจไว้กับแสงดาวดู
ลูกของการจิกคำลูกของลมเดียวของเขามีนวลมีขยี้คำได้ดี
นี่นี่นี่
ผมว่าคุณเช้าเนี่ยเสียงคล้ายอาจารย์ไข่มาก
กะวันนี้ถ้าแข่งกิ๊กดูชนะก็เอาวัตถุมงคลมาด้วย
โอ้ยดีดี
พรุ่งนี้ลุงเอากระถินไปทอดที่วัดที่จังหวัดเชียงใหม่ รถตู้แหกโค้งตายกันหมดเหลือลุงผมรอดคนเดียว
เหนียว
รอดออกไปตายนอกรถรอดออกไปตายนอกรถคนเดียว
ผมก็แขวนผ้ามาด้วยนะก็แขวนผ้ามาด้วย
แขวนผ้าเหรอ
หลายองค์เลย
อันนั้นลูกพระ
ใครจะเป็นเงาเสียงอาจารย์ไข่ตัวจริงพิสูจน์ความเหมือนเสาร์ที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที